สวัสดีครับ พี่น้อง Facebook TikTok YouTube ทุกท่านนะครับ ครูพี่ก้าวนะครับ อี พี สามครับ ก็จะมาแบ่งปัน เรื่องราวของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการทำงานสร้างคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้น นะครับ วันนี้ ก็จริงๆก็นั่งคิดอยู่นะครับว่าจะ มาเล่าเรื่องอะไรดี หรือว่าจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรดี ก็พบว่าก็มีหลายเรื่องนะ จริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องมากๆเลยครับ มามองในมุมของนักศึกษาจบใหม่ ที่อยากจะเข้าไปทำงาน นะครับในองค์กร นะครับ ความใฝ่ฝันของนักศึกษาก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะ ก็อยากจะอยู่ในองค์กรที่มีความ มั่นคง แล้วก็เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงแหละ เพราะว่ามันก็จะส่งผลถึงความก้าวหน้าของตัวเองแล้วแหละ สุดท้ายเราก็มองไปที่ไปที่ตัวเองแหละครับ อยากไปอยู่กับบ้านหลังใหญ่นะ บ้านหลังที่ มี ความมั่นคง มีชื่อเสียง branding loyalty ที่เรา รู้จักคุ้นเคยเนาะ หลายๆองค์กรนะครับ แต่ก็ มีเขาเรียกว่ามีการแข่งขันค่อนข้างสูงในเรื่องของตลาดแรงงานนะครับ ถ้า ไม่เก่งจริงหรือว่าไม่มีความสามารถมากพอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผ่านในเรื่องของการทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นการเทสตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าระบบองค์กรที่ ดีๆเนี่ยเขาจะมีการสอบแบบโหต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆนะครับ ผมเคยไปตอนสมัยหนุ่มๆเนาะ เคยไปสอบอยู่องค์กรหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในวันนี้นะครับ เป็นวงการโทรทัศน์นะครับ เราน่าจะได้รู้จักดี ต้องบอกเลยว่าไม่ผ่าน เขาเรียกว่าการเทส อี คิว ซึ่งยากมากแล้วก็ มีเวลากำหนดบีบให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ผ่านในมาตรฐานเกณฑ์ของเขาเขาก็จะไม่สัมภาษณ์ นะครับ ก็ถือว่าเขาเขาเขาสกรีนคนค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยสำหรับตรงนี้เนี่ย ก็ได้บทเรียนกลับมา เอาละครับ วันนี้จะว่าด้วยในเรื่องของ เอ่อ การ เอาชนะนะครับ ความกลัวของตัวเอง เพราะว่าเราทุกคนนะครับก็จะมีในเรื่องของความกลัว ที่แตกต่างกันออกไป เมื่อวานเพลินได้คุยกับน้องในทีมเก่า ครับซึ่งก็จะ เข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ อีกไม่นานนี้ ก็มีในส่วนของความกลัว ก็เลยทำให้ ไม่กล้าทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งผิดไหมผมว่ามันไม่ผิดหรอก เพียงแค่ว่าไม่มีใครที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้ ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะผมเชื่อว่าปลดล็อกค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่ได้บทเรียนอะไรบางอย่างที่มันท้าทายแบบจริงๆ หรือว่ามันมัน มันเป็นบทเรียนที่ ถึงแก่ความเป็นความตายของชีวิตเราอ่ะผมว่า ค่อนข้างลำบากเลยแหละ นะครับ ความกลัวเกิดขึ้นจากอะไรก็อย่างที่บอกครับ เป็นสิ่งที่มันทำร้ายทำลายความต้องการของเรา นะครับ มันจะเกิดขึ้นตอนนั้นแหละ นะครับ ไอ้ความไม่กล้านู่นนั่นนี่ นะครับ มันก็ทำให้เรามีข้ออ้างกับตัวเองว่า เราไม่พร้อม เราแก่แล้ว เรายังไม่มีความสามารถมากพอ เรายังเด็กเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีเสียงเหล่านี้เข้ามาในหัวเรา เยอะมากๆ ซึ่งวันนี้ผมก็เป็นอยู่นะ ในบางเรื่องนะครับ ก็เป็นอยู่แต่ว่าพยายามนะ พยายามมามามาเวทก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะไปข้างหน้าเนี่ย มันคุ้มค่าแล้วก็มันได้ประโยชน์ หรือว่ามัน impact ต่อชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน ถ้ามันมีผลกระทบในในด้านบวกกับชีวิตเรามากเนี่ย ผมว่า ทำเลยครับ ทำเลยนะครับ ความกลัวที่เกิดขึ้นก็เกิดจากประสบการณ์การเลี้ยงดูของเราเนาะ การเติบโต นะครับ ตั้งแต่การเติบโตเลยในสังคมสภาพแวดล้อมมีผลหมดเลยนะครับ ทำให้เรากลัวไม่กล้า นะครับ โดยที่บางที ไม่รู้ตัว หรือหลายๆคนไม่รู้ตัวด้วยว่าเนี่ย คือความกลัวที่มันเกิดขึ้นนี่คือความ เอ่อเขาเรียกว่า fix mindset แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกัน fix mindset ก็คือยึดติดกับกรอบความคิดนั้น ซึ่งไม่ผิดเลยนะ ทุกคนมี fix mindset ทุกคนมี growth mindset อยู่ในตัว แต่เพียงแค่ว่าเราจะใช้ growth mindset กับด้านไหน fix mindset กับด้านไหน ก็ลองกลับไปดูครับว่า growth mindset ก็คือการคิดแบบยึดติด อันนี้เป็นสรุปง่ายๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อไปในในคลิปถัดมานะครับ fix mindset ก็คือคิดแบบยึดติด และ growth mindset คือการคิดให้ตัวเองเติบโต ไม่ยึดติดกับความคิด ซึ่งพูดแบบนี้ก็ เหมือนง่ายเนาะ จริงๆยากมากนะครับ ไม่ง่ายเลย การที่ เราไม่คิดแบบยึดติดในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของงาน ทำไมถึงพูดแบบนี้ที่บอกว่ามันยาก เพราะว่า เรื่องงานเราไม่ได้ต้องการอยากทำมันอะ หลายๆคนนะ แต่บางคนชอบนะ อันนี้ก็จะมี growth mindset แล้วก็จะสนุกกับมัน แต่น้อยมากๆเลยครับกับเรื่องของการทำงาน เลยทำให้เราไม่มีความสุขกับมัน เพราะว่ามันมันเหมือนกึ่งถูกบังคับดีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอารมณ์กึ่งถูกบังคับเนี่ยแหละเนี่ยแหละ fix mindset มันจะมาครอบงำเรา ให้เราทำมันไปส่งๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะ ทำมันไปส่งๆ ทำมันไปผ่านๆ บางทีความกลัวมันก็เกิดขึ้นณตอนนั้นแหละครับ เมื่อความกลัวเกิดขึ้น มันก็จะมีเสียงในหูเรา ผมขอใช้คำว่า เสียงก้อนนี้เป็นเสียงของความกลัวแล้วกัน ที่พยายามกดให้เราเนี่ยไม่ทำสิ่งนั้น หรือกดให้เราเนี่ย ไม่อยากทำ บางสิ่งบางอย่างให้มันพัฒนาขึ้น นะครับ กดกดลง นะครับพอกดลงเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ย ไม่อยากทำเลย หรือหาข้ออ้างให้กับตัวเอง พอหาข้ออ้างข้ออ้างให้กับตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้ เราเนี่ย ไม่อยากทำสิ่งนั้นแล้วก็ไม่พัฒนาสิ่งนั้น แล้ววิธีแก้ทำยังไงล่ะฮะ ก็ต้องกลับมาก่อนว่า ต้องกลับมาที่ตัวเราก่อนนะก็เหมือนเหมือนเดิมเลยครับตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า วันนี้ที่เรากำลังจะทำอยู่ตรงนี้อย่างเช่นเรื่องงานนะยกตัวอย่าง เรื่องงาน เวลาที่มีงานยากเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนน่ะ จะรู้สึกว่าโหแม่งทำไม่ได้ว่ะ คำนี้เข้ามาก่อนเลยนี่แหละคือความกลัวเลยนะ ในใจถ้าคุณมีคำว่าหู มีคำว่าหูหูหูมานะโหพี่เนี่ยโหพี่เนี่ย ชัดเลย ความกลัวมาแล้วเช็คนะครับว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนหูแม่ง ยากว่ะ หูแม่งทำไม่ได้ว่ะ หูทำไมพี่แม่งเอางานแบบนี้มาให้กูวะ เนี่ย ชัดเจนมากๆเลย เราต้องใช้สติอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราขับเคลื่อนด้วยสมองส่วนสัญชาตญาณเนาะ มากๆเลย พอเราใช้สมองส่วนสัญชาตญาณส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับ มากๆเข้าเนี่ยเราก็ จะใช้อารมณ์ในการตัดสินโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเลย หลายครั้งด้วยครับ ผมก็เป็นแต่พยายามจะรู้ตัวเองให้มากที่สุดไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เป็นนะเป็นเหมือนกัน ก็พยายามได้ใช้ สมองส่วนหน้าหรือว่าสมองส่วนเหตุผลนะให้มากที่สุด ฉะนั้นแล้ว พอเราใช้ตรงนี้ได้งานยากเข้ามา ใช้สมองส่วนหน้าปุ๊บ มันจะเกิดการตั้งคำถามเลยว่า เราจะทำยังไงกับงานนี้ที่มันยากตั้งคำถามเลยนะ เรามีความรู้ไหมข้อที่หนึ่งเรามีความรู้ไหม ไม่มี ข้อที่สอง เราเข้าใจมันไหมเมื่อมันเราไม่มีความรู้แน่นอนเราก็จะไม่เข้าใจมันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยมันจะต่อมาเป็นข้อที่สองเมื่อเราก็จะไม่เข้าใจมันพอเราไม่เข้าใจมันเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้กลับไปข้อที่หนึ่งเมื่อเมื่อเราไม่มีความรู้ใครล่ะ ใครล่ะจะช่วยเราได้ ลองมองหาครับ พี่ Chat จี พี ที ไหม Gemini ไหม หรือว่า เอ ไอ อะไรบางอย่างที่จะช่วยเราได้ไหม support เราได้ไหม หรือพี่คนไหนที่ที่จะช่วยเราได้ไหมลองตั้งคำถามใส่พี่เขาว่าเอ้พี่ตรงเนี้ยถ้าเกิดจะทำอะครับต้องเริ่มต้นจากอะไรอะผมไม่รู้จริง นี่คือวิธีการก่อนนะ แล้วก็ฟังครับ ฟัง ถ้าไม่เข้าใจอะไร ก็ตั้งคำถามกลับไปว่าอันนี้เราไม่เข้าใจช่วยอธิบาย หน่อยได้ไหมหรือเหมือนจะเข้าใจแต่ไม่แน่ใจก็เหมือนกับว่าตั้งคำถามกลับไปว่าพี่ที่พี่บอกอะผมเข้าใจแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ใช่หรือไม่ เดี๋ยวพอมันไม่ไม่เข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะเกิดการ brainstorm กัน นะครับเกิดการ brainstorm กัน ในขณะเดียวกันก็จะมีคำถามต่อว่าอ้าวพี่ แล้วถ้าเกิดผมเจอ คนที่สอนงานแบบหงุดหงิดใส่ผมอะ เช่น เฮ้ยสอนไปแล้วนะ จำไม่ได้เหรอ แล้วผมจะทำไงอย่างเงี้ยพี่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่กล้าถามหรอกอ่าความกลัวมาอีกแล้ว ในชั้นของความกลัวใหญ่ก็จะมีชั้นของความกลัวย่อยความกลัวย่อยอยู่อีก มันจะเต็มไปหมดเลยนะเวลาที่เราเจองานยากอ่ะมันจะมีความกลัวเต็มไปหมดเลยเราต้องเช็คดีๆถ้าเจอลักษณะแบบนี้ อาจจะต้องบอกความรู้สึกจริงๆออกไปว่าพี่ผมขอโทษด้วยครับอันเนี้ย พี่สอนผมแล้วเข้าใจแต่ว่า เราอาจจะไม่ไม่ได้พูดกันว่าพี่สอนผมไม่รู้เรื่องนะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะแต่เราจะบอกว่า ผมอ่ะอาจจะเรียนรู้ไม่ทัน แล้วก็อยากให้พี่สอนซ้ำ ช้าๆให้ผมอีกครั้งได้ไหมครับ ทีนี้ผมจะค่อยๆย่อยแล้วไปทีละเรื่องเนาะเพราะเราเห็นปัญหาครั้งแรกแล้วไงว่าเราไม่ได้จดมันหรือว่าเราไม่ได้ย่อยเรื่องราวมัน มันก็เลยทำให้เหมือนกับเป็นการสอนก้อนเดียวอ่ะ มันก็หลงลืมได้เนาะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าอ๋อการสอนก้อนเดียวเนี่ยฉันตามไม่ทันว่ะ ฉันต้องไปทีละ step by step ก็ค่อยๆสอนทีละ step เอ้ยพี่อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมลองทำตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่ฟังอีกรอบได้ไหมครับผมอยากเป็นเรื่องนี้มากๆเลยผมอยากช่วยพี่มากๆเลยเนี่ยครับวิธีการเนาะมันคือวิธีการแต่มันต้องฝึกนะย้ำต้องฝึก นะครับ พอเราทำแบบนี้การทำซ้ำ มันจะกลายเป็น comfort zone เนาะ เขาเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัย comfort zone ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับ comfort zone นานๆอ่ะ ไม่ดีละเพราะเราจะเคยชินไง พอเราเกิดการทำซ้ำมันจะเกิดกลายกลายเป็น comfort zone เพราะว่ามันจะเริ่มเรียนรู้กับเรื่องราวเหล่านั้นซ้ำๆยกยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราโตมาเนี่ยเรื่องการขับจักรยานเนี่ยสังเกตว่าว่าแรกๆเนี่ยเราจะกลัวล้มนะกลัวเจ็บใดๆก็ตามพอเราขับจักรยานได้แล้วอะ comfort zone มันจะเกิดขึ้นเราก็จะต้องการฐานที่สองถ้ายังจำเมื่อวานได้คือความหลากหลายหรือความท้าทายเราจะเริ่มเริ่มอยากยกล้อ อยากยกล้อ อยากท้าทายจักรยานเขาให้ขับสองล้อมึงขับล้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเราอยากได้ความหลากหลายอะเราอยากได้ความท้าทายเราอยาก challenge ตัวเองอันนี้คือความ ความหลากหลายคือฐานที่สองที่มนุษย์ต้องการ อันนี้ผมกำลังทวนเมื่อวานด้วยนะ ฉะนั้นแล้วพอเราเกิดความเคยชินเราเกิดเกิดการตกผลึกบางอย่างแล้วเราเกิด การทำซ้ำพอมันทำซ้ำบ่อยๆอ่ะ มันจะเริ่มเข้าใจ พอมันเข้าใจ ทีนี้แหละมันเริ่มสนุกแล้ว แล้วเราก็อยาก challenge มันเฮ้ยหรือหรือหรือนะ แบบที่สอง เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเราเราอยากกอดมันแล้วไม่อยากให้ใครเปลี่ยนแล้ว ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ได้แล้วกูเสียเวลาเนี่ยความกลัวมาอีกแล้ว กลัวเสียเวลาแม่ง กูทำมาแบบนานมากเลยกูเรียนรู้มานานมากเลยมึงต้องเปลี่ยนอีกแล้ววะ เห็นปะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบฐานสองอ่ะ คุณไม่ชอบความ challenge แล้วฐานสองเนี่ย คนชอบน้อยมากนะ คนส่วนใหญ่จะชอบน้อยมากในเรื่องของความหลากหลายความท้าทายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอ่ะน้อยมากมันก็เลยทำให้เราไม่รักในการเปลี่ยนแปลง พอเราไม่รักในการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดในเรื่องของ เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงมัน เนี่ยพอมันมันเริ่มฝึกแล้วนานๆเข้าเราก็เกิดช่วงหนึ่งครับมันจะมีความสุขแล้วมันจะสนุกกับมันมากเพราะเราอะเริ่มเก่งในเรื่องที่ยากเราเราจะรู้สึกว่าสารโดพามีนเนี่ยมันจะหลั่งมันมันประสบความสำเร็จมันมีชัยชนะ นะครับแต่ว่าเราสร้างเซโรโทนินด้วยสารเซโรโทนินคือสารฐานของมนุษย์เนาะเดี๋ยวเราจะพูดถึงสารความสุขกันเนาะในในในคลิปถัดๆไป สารเซโรโทนินเนี่ยเป็นสารที่ มันเริ่มจากตัวเองก่อน เห็นคุณค่าในตัวเอง รักในตัวเองนะครับ เริ่มจากตัวเองก่อนนะครับ เป็น เป็นความรู้สึกที่เอ้ย เราเริ่มต้นจากการพัฒนาตัวเอง นะครับ อันนั้นคือเซโรโทนิน มันก็เลยจะมีโดพามิน ว่าพอเราสำเร็จเนี่ยมันโดพามินมันจะหลั่งแต่สารโดพามินน่ะ มันจะเป็นความสำเร็จแบบแป๊บเดียว พอมันมันเริ่มเบื่อ ลองเช็คตัวเองก็ได้นะ เวลาเราทำอะไรนานๆแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อกับงานนั้นแล้ว พอเริ่มเบื่อแล้วเราก็จะเริ่มไปหางานใหม่ทำหรือ บางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ challenge แล้ว มันก็จะเนิบเนิบเนิบมันอะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้ววิธีการก็คือสรุปเลยนะครับว่าวิธีการเราจะเอาชนะความกลัวให้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าเหมือนเดิมเลยครับ เรากลัวอะไรก่อน บางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากลัวอะไรก็มีนะ ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่รู้ว่าเรากลัวอะไร ให้ปรึกษา คนที่เรารู้สึกว่าคนนี้ให้ข้อมูลกับเราได้ หรือ ChatGPT ก็ได้นะ ถ้าเราไม่มีใครปรึกษา นะครับ ฉะนั้นแล้วให้เอาชนะความกลัวด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้เราเรากลัวอะไร เช่น เรากลัวการยืนออกหน้าชั้นเรียน เรากลัวสายตาทุกคู่ที่จ้องมาที่เรา เออเราเรากลัวว่ะเราประหม่าว่ะ เฮ้ยเราประหม่าเพราะอะไร เป็นเพราะเราไม่มีข้อมูลมากพอหรือเปล่า เรากลัวคนอื่นจะมองว่าเราอะ ไม่ดีหรือเปล่า เรากลัวเสียหน้าหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องกลับไปว่า ถ้าเกิดคุณจะต้องทำเรื่องนี้ยืนหน้าชั้นเรียนเนี่ย คุณก็ต้องฝึกบ่อยๆ ถูกปะทำให้ไม่ให้ทำให้มันเกิด comfort zone ต้องหาวิธีการฝึกบ่อยๆ ก่อนฝึกอ่ะ คุณต้องรู้ให้ลึกรู้จริงก่อนกับเรื่องนั้นครับ ต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริงก่อนกับเรื่องนั้น แล้วคุณค่อยฝึก ถ้าคุณไม่รู้ลึกรู้จริงกับเรื่องนั้นนะต่อให้คุณฝึกอีกร้อยพันฝึกอ่ะ มันก็ยากมากๆเลย มันจะเหนื่อยแล้วคุณจะล้มเลิกมันเนาะ ฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องรู้ให้ลึก คุณต้องมีความรู้กับเรื่องนั้นก่อน ต้องมี knowledge มีเครื่องมือก่อน ว่าคุณจะเอาอะไรนะครับ มี method มีวิธีการ มีรูปแบบก่อนว่า เฮ้ย รูปแบบแบบไหนที่มันจะเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้เกิด แปดสิบยี่สิบ ทำน้อยได้มาก เรียนรู้ได้ไว เอ ไอ ช่วยเราได้ไหมอะไรเงี้ยครับ พอคุณรู้ลึกรู้จริงอยู่ในในระดับดีหนึ่งแล้ว คุณก็จะเริ่มฝึกฝนมันแหละ ฝึกฝนมันบ่อยๆทำแบบซ้ำเนี้ยซ้ำๆ ช่วงแรกๆผมบอกเลยนะอึดอัด คุณต้องเอาชนะความอึดอัด ความกลัวมันจะมาตลอดเวลานะครับ ผมย้ำเลยว่าความกลัวมันจะมาอยู่กับเราตลอดเวลา ถ้าเราแพ้มันเราจะล้มเลิกมันเลย ทันทีต้องระวัง ฉะนั้นแล้วข้อแรกของการเอาชนะความกลัว คือการตั้งคำถาม ตั้งคำถามก่อนก่อนเลยว่าเรากลัวอะไร step ที่หนึ่ง เรากลัวกลัวอะไรแล้วหาไม่เจอ โดยถ้ามองไม่เห็นว่าจะกลัวอะไร ลองเขียนในกระดาษก็ได้ครับ กลัวอะไรบ้างแล้วค่อยๆไล่มา ค่อยๆหาสาเหตุ การตั้งคำถามคือการหาสาเหตุ แล้วการตั้งคำถามคือการใช้สมองส่วนข้างหน้า เป็นสมองส่วนตรรกะ สมองส่วนเหตุผล อยากเป็นกำลังใจกับทุกคน ค่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะวันนี้โลกของเรามันเปลี่ยนไปเยอะ มันเป็นโลกของการไม่รอคอยอ่ะ ทุกคนจะใจร้อนกันหมดเลย ทุกคนจะใช้สมองส่วนนี้ส่วนหลังกันมากเลย พอเราใช้สมองส่วนหลังกันมากๆเข้าอ่ะ เราจะเริ่มตัดสินจากอารมณ์อ่ะ พอมันเริ่มตัดสินจากอารมณ์ เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรอ่ะถูกผิด เราจะคิดว่าเราถูก เราก็จะเพ่งคนอื่นว่าคนอื่นผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ใช้สมองส่วนหน้า เราจะเพ่งโทษคนอื่นเลยว่าเราอ่ะถูกเขาผิด เพราะว่ามันเกิดแบบนี้เราถึงทำแบบนี้ไง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เราถึงทำแบบนี้ไง ที่เรามาสายเพราะรถมันติด ที่เรามาสายเพราะฝนมันตก แต่ไม่เคยคิดเลยว่ามึงไม่เคยตื่นเช้า มึงไม่เคยนอนแต่เช้า เพื่อจะตื่นรับอากาศดีๆ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวเผื่อเวลาหน่อย เพราะมึงก็รู้ว่าท้องถนนเนี่ยรถมันติดตลอด ประเทศไทยอ่ะ ไม่ว่าจุดไหนอ่ะ ติดหมดแล้ว ต่างจังหวัดต่างจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ๆอ่ะ รถติดหมด มันมันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะตอนนี้คนมีปัจจัยในการซื้อรถได้ง่ายขึ้น มันไม่เหมือนเมื่อก่อนน่ะ มันซื้อรถได้ง่ายขึ้นบ้านหนึ่งสามสี่หลังอ่ะ ต้องเข้าใจเหตุผลตรงนี้ก่อนเนาะ คุณถึงจะเข้าใจชีวิตจริงๆอ่ะ แล้วคุณจะจะไม่มาเฝ้าโทษ ดินฟ้าอากาศ อะไรที่มัน uncontrol หรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผมจะเรียกสิ่งนี้ว่า threat เนาะ ภัยคุกคาม ที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ให้มองภัยคุกคาม ตรงกันข้ามว่ามันคือโอกาสหรือเปล่า opportunity ครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย อยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแต่ยากตรงเนี้ย อะไรคือวะ คือการเปลี่ยนมุมมอง อะไรวะ คือการเปลี่ยนมุมมองของตัวกู ต้องค่อยๆหา ถ้าคุณยังปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบเนี้ย ต่อให้คุณจะบอกว่ากูอยากทำอะไรให้มันดีอ่ะ เป้าหมายคุณก็ล้มเหลวเสมอ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับใน อี พี สาม ผมพยายามจะบีบเวลาให้มันสั้นเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าใครหลายๆคนไม่อยากดูคลิปยาวๆ ก็อยากให้เป็นประโยชน์สั้นๆ แต่บ่อยๆ นานๆ ขอให้ความรักก่อเกิดทุกๆวัน กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ครูพี่ก้าวในคลิปที่สามนี้ อี พี สาม นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็พยายามมองเห็นตัวเองและทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆ มันจะเกิดการพัฒนาแน่นอน วันนี้ก็เริ่มพัฒนาแล้วจากครึ่งชั่วโมงเหลือ สิบแปด นาทีแล้ว ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ผมไม่เคยสนใจครับว่าใครจะติดตามเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ดูจำนวนครับ แต่ขอบคุณจริงๆสำหรับผู้ที่ติดตามผมมาโดยตลอด แม้กระทั่งมีแค่เพียงแค่หนึ่งคนก็ก็ตาม ผมขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ มอบสิ่งดีๆกันไปเรื่อยๆ ขอให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณในการพัฒนาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอใจแล้วครับ ขอบพระคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ